สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวนาบ้านป่าสิไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง พาไปหาหน่อไม้มาแกงพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง
ไป
ไปหาหน่อไม้มาแกง โอ้ยเยซักไทยหุดนา ไทยหุดนาหอดยามนาแล้ว
อีแว่นมึงสิไปหยัง
ไปหาหน่อไม้มาแกง
อีแว่นก็ไปหาหน่อไม้ได้ไหม
อีแว่นก็ไป
อีแว่นก็สิไปหาหน่อแวหน่อไม้ อีแว่นก็
คือฝนสิตก
ให้ประกาศนะ
นี่น่ะควายจุดจี้ ขุดไปใส่แกงหน่อไม้
เออ ขุด
มันแห้งแล้วบ่นี่ แห้งเลยเนาะ มันแห้งเลย
อ้าว จุดจี้ จุดจี้ในถุง
มีอยู่บ่
อีแว่น มึงสิไป มาเลย
นี่ควายใหญ่ๆ มันนี่
เห็นควายตัวนั้นบักใหญ่ๆ นะ มากมา
จุดจี้ใหญ่ น่ะ ฮูมันน่ะ ขุดโลด
ขี้เดียดเด้
ขี้เดียดเพื่อนน่ะ
น่ะ
ขุดเอาไปใส่แกงหน่อไม้ จุดจี้
มันอยู่ใกล้ขี้งัวก็ตายแล้ววะ แม่เจ้าสิไปทางไหน ไปทางอีแว่นบ่ อยากไปทางอีแว่นน่ะ เอ้
ยังมีฮูไปอีกบ่กู จะไปสิอยู่เลิกแต่จุดจี้หั่นน่ะ หั่นเด้ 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 บ่อยู่ในหั่นแหละ นั่นน่ะ ฮอดเลย นั่นบ่ หั่นเด้
อุ้ย อุ้ย ซึ่ง เออ ได้แล้ว ได้แล้ว จุดจี้ จุดจี้ เอาอะไรแม่ อามาม่า
จุดจี้ จุดจี้
จุดจี้นามาม่า
ใส่แกงหน่อไม้ ไปย่างมานี่
อีแว่น ไป ไปนำอีแว่น
บรรยากาศแต่มื้อเช้า
แว่น แว่น ไปแม่
ไป ไปหาน้ำมองพุ้นเลาะลงมาเนาะกุ้ง
ไกลแท้ๆ นาเฮา
ผู้ใหญ่ได้กี่ดอน
กอหน่อไม้เด้อพี่น้อง เห็ดพี่น้อง เห็ด เห็ดหยังเนาะ เห็ดหยังเด้ แม่นเห็ดกินอยู่บ่เด้ กอหน่อไม้พี่น้อง เห็นหน่อไม้เลยพี่น้อง สาวนาบ้านป่าเห็นหน่อไม้เลย เห็นหน่อไม้พ่นพี่น้อง อันนี้เห็นบ่ โอ้ย บ่ได้ถือขากล้องมาพี่น้องเอ้ย ถ่ายยาก สาวนาบ่ได้ถือขากล้องมา เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่หน่อไม้ เสียมก็บ่เข้าพี่น้องเอ้ย เสียมก็บ่เข้า นี่พี่น้อง หน่อไม้ มายอดหนึ่งอยู่ในพุ้น เลย พอแกงเลยนะพี่น้อง นี่ สองยอดนี่ก็พอแกงแล้วนี่ มาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปหาหน่อไม้ว่าสิถ่ายคลิปแบตเบิดพี่น้อง เลยบ่ได้หา เลยบ่ได้ถ่าย มาฮอดเฮือนแล้วไปหามาแล้วนี่พี่น้อง จุดจี่ก็ได้ มาใส่แกงหน่อไม้ จุดจี่หน่อไม้กะ นี่หน่อไม้ ได้พอแกง
แม่
อืดอืด
แม่
หน่อไม้ ได้พอแกง ได้จุดจี่พร้อม มาใส่แกงหน่อไม้
ถ้าแกงหน่อไม้
ปอกหน่อไม้แกง ปอกหน่อไม้แกงพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แกงหน่อไม้กกได้ หน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้ไผ่ ปอกหน่อไม้แกงกิน พอแล้ว บ่ปอก ให้แม่ใหญ่ปอก ให้แม่ใหญ่ปอก จะปอกบ่เป็นนะ มันหักเบิดเลยนะ
อย่าเฮ็ด
แกงแซ่บๆ ใส่จุดจี่ ใส่เห็ด แล้วแหละพี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ยั่วๆ แกงหน่อไม้ใส่บักอึ ใส่จุดจี่ ใส่ผักขา นี่ แล้วแล้ว มาเด้อ มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ ใส่บักอึ ใส่จุดจี่ ผักขา แล้วกะเห็ดเข็มทอง จุดจี่บักหลายๆ ใส่จนเบิดเลย แซ่บๆ กินนำกันเด้อ ฮ้อนๆ